ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระทศมินทร์ปิ่นสยาม ปรเมนทรมหาวชิราลงกรณ์ก้องพระนาม ถิ่นไทยงามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทรงสืบราชสันตติวงศ์มงคลสวัสดิ์ เรืองจรัสจักรีวงศ์ดำรงศรี สืบสานรักษาต่อยอดงานชนกภูมิ เพื่อธานีและลูกไทยให้ไพบูลย์ จิตอาสาเป็นอีกหนึ่งที่ทรงเริ่ม สำหรับเติมน้ำใจไทยมิให้สูญ ช่วยสาธารณะช่วยสังคมช่วยเกื้อกูล ราชเพิ่มพูนรัฐมั่นคงทรงอาทร 28 กรกฎามาบรรจบ ก้มกราบนบองค์นฤบดินทร์ปิ่นอดิศร เชิญไตรรัตน์สยามเทวาถวายพระพร พระมหาวชิราลงกรณ์ของเหล่าไทย ให้สิ่งร้ายจงสูญหายมลายสิ้น องค์ภูมินทร์ทรงเกษมสุขนิรัติใส เจริญพระชนคงมั่นเป็นหลักชัย พระวชิรเกล้าของผองไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอภิญญาแพทย์ศรี รองศึกษาธิการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลา
สมเด็จพระจักรินบดินทร์ชาติ เหล่าปวงราชภักดีบดีสยาม พระบารมีสดุดีก้องพระนาม ทุกเขตคามจงรักตระหนักพระทัย พระบุญญาปกไทยให้ไพบูลย์ ทรงเกื้อกูลสรรสร้างทางสดใส ทรงนำความพร้อมพรักรักร่วมใจ พสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวณสิพัฒน์โสพลธนินวิทย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1 พร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1
แสงสุรีจรัสงามอร่ามหล้า เฉลิมพระชนมพรรษาพระทรงศรี ปวงประชารักมั่นคงองค์จักรี สดุดีองค์ราชาพระภูวนัย ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงสืบทอดราชกิจพิสิทธิสมัย การศึกษาศาสนาพลานามัย น้ำพระทัยล้นเกล้าเหล่าปวงชน ขอพระองค์ทรงปรีเปรมเกษมสันต์ เป็นมิ่งขวัญนำไทยสุขทุกแห่งหน ขอไตรรัตน์เทวันบันดาลดล ถวายพระพรชัยมงคลทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุนันทาปริปุรณะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต2 พร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต2
สมเด็จพระจักรินทร์บดินทร์ชาติ เหล่าปวงราชภักดีบดินทร์สยาม พระบารมีสดุดีก้องพระนาม ทุกเขตคาม จงรักตระหนักหทัย พระบุญญาปกไทยให้ไพบูลย์ ทรงเกื้อกูลสรรสร้างทางสดใส ทรงนำฟาร์มพร้อมพรักรักร่วมใจ ประสบนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสราวุธยอดรัก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต3พร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต3
สวมชีพน้อมบังคมบรมบาท จักรีวงศ์พระภูวนาถอดิศร 28 กรกฎาสถาพร เอมออนปกล่าฟ้าบันดาล ทรงสืบต่อราชกิจเป็นนิจเนื่อง ให้รุ่งเรืองปึกแผ่นเป็นแก่นสาร เจริญรอยพระบรมชนกพระศกสราน พระราชปณิธานนำการไกล จิตอาสาพระราชทานประสานกิจ กอบประโยชน์สำฤทธิ์วิสิตสมัย อุ่นไอรักคลายความหนาวเหล่าชาวไทย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยเดชะพระบารมีจักรีแก้ว ไทยคลาดแคล้วพระราชธรรมนำเกื้อหนุน ธำรงชาติศาสตร์กษัตริย์วิวัฒน์อดุล ใต้ร่มบุญพระหริวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้า นางรหนาแก้วสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา2จังหวัดยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา2จังหวัดยะลา
แสงสุรีจรัสงามอร่ามล่า เฉลิมพระชนมพรรษาพระทรงศรี ปวงประชาภักมั่นคงองค์จักรี สดุดีองค์ราชาพระภูวนัย ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงสืบทอดราชกิจพิสิทธิสมัย การศึกษาศาสนาพระลานามัย น้ำพระทัยล้นเกล้าเหล่าปวงชน ขอพระองค์ทรงปรีเปรมเกษมสันต์ เป็นมิ่งขวัญนำไทยสุขทุกแห่งหน ขอไตรรัตน์ เทวันบันดาลดล ถวายพระพรชัยมงคล ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพนารัญญภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และคณะครู โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลา
ประนมกรอภิวาทพระผ่านฟ้า พระมิ่งขวัญชาวประชาแห่งสยาม พระทรงเป็นดวงใจไทยทุกยาม พระจริวัตรงดงามทุกท่วงที ถ้าทรงขึ้นครองราชนาถบพิตร ไทยทุกทิศปลื้มเปรมเกษมศรี ทุกหย่อมหยาดเย็นด้วยพระบารมี พระทรงศรีเปี่ยมทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงพระปรีชาชาญฉลาด ทรงเปรื่องปราดราชกิจอุปถัมภ์ ถ้าทรงงานเหนื่อยยากและตรากตรำ เพื่อจะนำความสุขสู่ปวงชน ขอก้มกราบบังคมพระทรงยศ เกียรติปรากฏเกริกไกรทุกแห่งหน น้อมถวายพระพรชัยมิ่งมงคล เหล่าปวงชนขอถวายราชสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางประเทืองหนูแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 66 จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 66 จังหวัดนราธิวาส
ประนมกรอภิวาทพระผ่านฟ้า พระมิ่งขวัญชาวประชาแห่งสยาม พระทรงเป็นดวงใจไทยทุกยาม พระจริยวัตรงดงามทุกท่วงที ทะทรงขึ้นครองราชนาถบพิตร ไทยทุกทิศปลื้มเปรมเกษมศรี ทุกหย่อมหยาดเย็นด้วยพระบารมี พระทรงศรีเปี่ยมทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงพระปรีชาชาญฉลาด ทรงเปลื้องปราดราชกิจอุปถัมภ์ ทะทรงงานเหนื่อยยากและตรากตรำ เพื่อจะนำความสุขสู่ปวงชน ขอก้มกราบบังคมพระทรงยศ เกียรติปรากฏเกลิกไกลทุกแห่งหน น้อมถวายพระพรชัยมิ่งมงคล เหล่าปวงชนขอถวายราชสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนิต พรหมประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต1พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต1
เหล่าข้าไทยใจภักดิ์รักชูชาติ กราบพระบาทบพิตรอดิศร ทศราชสยามินทร์ปิ่นนคร ร้อยสุนทรกลอนการผ่านวจี วโรกาส 72 พระพรรษา ปวงประชานอบน้อมพระทรงศรี ขอพระองค์สุขเกษมเปรมปรีดี องค์กษัตริย์ฉัตรธานีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางกฤลดา สศิธนาดุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษายะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษายะลา
28 กรกฎามหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเลิศราศี รัชกาลที่ 10 ทิพย์จักรี พระบารมีล้นเกล้าของชาวไทย ทรงพระคุณอุ่นใจอุ่นไอรัก ทรงเป็นหลักร่มฟ้าให้อาศัย ทรงช่วยเหลือผู้พบประสบภัย ทรงเป็นขวัญกำลังใจประชาชน ขอไตรรัตน์ประสาทพรบวรศรี พระภูบดีทรงเกษมเปรมกุศล ทรงครองฉัตรครองชัยครองใจคน น้อมกมลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางบุษกรประวโข ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่โรงเรียนศึกษาพิเศษ เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้
บรมราชสมภพบรรจบสมัย สวัสดลมงคลชัยทิพย์ไอศูนย์ พระทรงธรรมนำพไทยเลิศไพบูลย์ อาณาราชน้อมเทิดทูนพระบุญญา เชิญเทวันทุกชั้นฟ้ามาสถิต พรประสิทธิ์เฉลิมพระชนมพรรษา สุภผลเกลิกสากลกษัตรา พสกสองราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุทธิพรขนอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต2 พร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต2
เฉลิมพระชนพระบาทท้ายจอมบดินทร์ เฉลิมฉัตรองค์จักรินเลิศฟ้า เฉลิมเกียรติพระภูมินทร์วชิราชลงกรณ์แห่ สุขสถิตเสถียรล่าเหล่าข้าถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านายอามีนกาดแสผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระบารมียิ่งใหญ่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวา ปกปักรักษา ชั่วการนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาต่อยอดสืบสานรักษาเพื่อประโยชน์อาณาราษฎรไทยนั้น และครองแผ่นดิน โดยธรรมสุขล้ำทั่วกันพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานแห่งชาติสยามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงก ร บดินทรเทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทร เทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ